มุ่งขับเคลื่อนสังคม เธอเป็นนักธุรกิจหญิงผู้บริหารกลุ่มสยามกลการด้วยวิสัยทัศน์ที่เน้นการพัฒนาคนอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งบทบาทของคุณแม่ที่กำลังส่งบุตรเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยทำให้เธอสะท้อนทั้งมุมมองของผู้นำนะคะและประสบการณ์จริงในการเลี้ยงดูลูกให้เติบโตอย่างมั่นใจ ยืดหยุ่นพร้อมเผชิญโลกอนาคตค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณแพมประนัดดาพรประภาค่ะ เรียนเชิญนะคะ ท่านที่สองค่ะเป็นนักแสดงและพิธีกรชื่อดังค่ะนอกจากบทบาทในวงการบันเทิงแล้ว เป็นคุณแม่ที่มีประสบการณ์ในระบบนานาชาติทั้งในอังกฤษและไทยด้วยนะคะเธอเชื่อว่าหลักสูตรที่เปิดกว้างหลากหลาย ไม่ได้เพียงปูทางสู่ความสำเร็จในห้องเรียน แต่ยังสร้างเด็กที่มีความสุข กล้าแสดงออกและพร้อมจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตจริงค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพอลล่า เทเลอร์ค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะเป็นพิธีกรและเจ้าของค่ายมวยชื่อดังนะคะทำงานใกล้ชิดกับสื่อ และในอีกบทบาทหนึ่งเป็นคุณพ่อที่ใส่ใจการเรียนรู้การใช้ชีวิตของลูกๆท่ามกลางโลกดิจิทัลนะคะเขามีมุมมองเฉพาะต่อการใช้โซเชียลมีเดียและหน้าจอของเด็กยุคใหม่พร้อมแนวคิดการสร้างสมดุลระหว่างออนไลน์กับกิจกรรมนอกจอค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแมทธิวดีนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากนะคะ เราได้สมัยเราเจอกันตั้งแต่เด็กๆ แล้ววันนี้เราก็มีเด็กๆเป็นของเราเองกันแล้วนะคะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ งั้นเรามาอัปเดตกันสักนิดนึงนะคะ ว่าแต่ละท่านเนี่ยมีลูกในวัยไหนกันบ้างอ่ะพอลล่าก่อน
พอลล่าก็มี3คนนะคะมีอายุ14คนหนึ่งเรียนอยู่ที่อังกฤษ boarding school แล้วก็มีyear 6ลูกชายแล้วก็ year 3
โอ้มี3วัยเลย
ใช่ค่ะ
นะคะสนุกเลย
สนุกมากค่ะ
<laughs> คุณแพมล่ะคะ
ของแพมมีคนเดียวค่ะลูกชายอายุ16 year อะไรก็ไม่รู้แล้วค่ะ year โต year 12มั้งคะ
เหลืออีกสักประมาณเตรียมละ
junior เหลือ2ปีค่ะ
อีกพอเป็น senior ก็เตรียมเข้ามหาลัยละ
อีก 2 ปีค่ะ
อีกปีหนึ่งอีก 2ปีนะคะ
ปีไปของพัฒนา
คุณแมทธิวล่ะคะ
ครับผมสามคนครับ ตอนนี้สามคนครับอยู่ที่9ขวบ6ขวบแล้วก็
นั่งไล่อยู่ใช่ไหม
กำลังไล่อยู่ครับจำไม่ค่อยได้เลย
<laughs>
9 6แล้วก็3ขวบครับ My kids are 9, 6 and 3 years old.
ที่ไล่นี่ไม่ใช่เลยนะ
ปีนึงเราลืมแล้วนะเขาอายุเท่าไหร่
ฮะ
ใช่ครับ
แปลให้ด้วย
มันเร็วมาก
ที่ไล่นี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเลี้ยงลูกมันเหมือนกัน สนุกเหมือนกันทุกวันเลย
สนุกทุกวัยทุกวันเลยฮะ
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของวิชาการกันบ้างนะคะ เรื่องของการเลือกโรงเรียนก็ดีนะคะ การเลือกหลักสูตรก็ดี ในฐานะที่เป็นคุณแม่ที่มีประสบการณ์ให้ลูกเรียนทั้งในต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็หลักสูตรนานาชาติตั้งแต่วัยเด็กด้วย คุณพอลล่าคิดว่าหลักสูตรที่มีความหลากหลายเนี่ยจะมีส่วนช่วยเสริมความสำเร็จทางวิชาการของลูกอย่างไรบ้างนะคะ As a mother whose child has studied abroad and international schools from a young age, how has the wider curriculum supported with their academic success?
จริงๆแล้วลูกพลาก็ยังเล็กอยู่นะ They're not like they're still quite young, but I would say when I choose a school ตอนที่พลาเลือกอะไรนะพลาก็อยากให้เขามี opportunity ที่ได้ลองอะไรหลายอย่างให้เขา curious ให้เขาได้ลองเพราะว่าอย่างที่พลาบอกคือลูกพลายังค่อนข้างเล็ก I want them to try everything เพื่อที่เขาจะได้แบบ okay, this is what I like เพราะว่าของพลายังไม่มีใครที่ชัดเจนว่าอุ้ยอยากไปทางไหนอาจจะมีแบบ interest เหมือนคนโตก็จะเป็นแบบเหมือนออกทางกีฬาหน่อย คนกลางก็ I can see แบบไปทางเทคนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย and คนเล็กก็ art but it's still nice ให้เขาลองทุกอย่างเพื่อที่จะแบบเหมือนเปิดโลกอะไร At the end of the day การที่ได้ลองอะไรใหม่ๆเป็นสิ่งที่พลาว่าสำคัญมาก because you never know ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อ
So giving them opportunities to learn as many as they can in school so they can choose what they love, choose what they enjoy and what they don't like as well นะคะก็เป็นความหลากหลายที่เราเน้นให้ลูกนะคะ
ถูกต้อง
คุณแมทธิวบ้างดีกว่า เป็นคุณพ่อที่ทำงานในสื่อมีรายการด้วยถ่ายทำกับลูกๆด้วยนะคะ
ครับผม YouTube ครับ
มองการใช้โซเชียลมีเดียและหน้าจอของเด็กในยุคนี้ยังไงบ้าง
มองยังไงบ้างครับผมว่า <laughs> มันเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะสับสนสำหรับทุกๆคน I think we all have opinions on social media, screen time for kids now, and as parents, I'm sure we all hate it. We hate screens, we hate screen time, hate all that, until we need an hour of peace and quiet, and then it's like, okay, take this iPad and you can chill, you can watch this show or whatever. So they do have their uses, but obviously everything that's good has the con side. It all comes down to basically your parenting restrictions, whatever, how much time you can spend with your kids to guide them through. Okay, this YouTube show is okay. It will teach you a few things. It's great to have knowledge that we didn't have growing up. We couldn't name all these different types of dinosaurs or <laughs> all these fun facts that they know these days. But it comes down to restricting and just being present with them and filtering that content as to what you want them to watch and what not to watch. There is so much obviously dangerous stuff out there, violent content, sexist, racist, and all that. So it's easily accessible to everyone, but we really need to be on top of that. But the other side of it, obviously, with technology, it's great because they learn skills that they will need later in life. So if these devices are used for learning, then that's something that you really need to embrace.
เห็นด้วยกับคุณแมทธิวนะเป็นคุณพ่อคุณแม่ยุคนี้เนี่ย tough นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่เราต้องเรียนรู้ให้ลูกอยู่กับมันด้วยถูกไหมคะในขณะเดียวกันเราก็ต้องขอเวลาความสงบของเราสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีเนาะ
ครับ ใช่ครับ ช่วยได้ครับ
ก็มาช่วยได้จริงๆคุณแมทธิวแชร์ถูกต้องเลยนะคะคือจริงๆแล้วในเรื่องของเรื่องราวบนออนไลน์สื่อต่างๆเนี่ยมันก็มีประโยชน์ของมันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเองเนี่ยในฐานะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอยู่เคียงข้างลูก
ครับ
ให้ guidance ที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสม
เผลอปั๊บอาจจะไปเจออะไรที่มันโอ้โหน่ากลัวมาก
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ จริงๆไม่ได้น่ากลัวขอแค่เราใกล้ชิดกับลูกนี่แหละสำคัญที่สุดนะคะ
ครับผม
เรียนถามคุณแพมบ้างดีกว่านะคะ คุณแพมก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ลูกอยู่ junior นะคะ อีก 2 ปีก็เตรียมเข้ารั้วมหาลัยแล้ว จากประสบการณ์การเลี้ยงลูกจนถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยนะคะในฐานะผู้นำองค์กรที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนรวมถึงประสบการณ์จากที่เคยบริหารโรงเรียนมาด้วยถูกไหมคะโรงเรียนดนตรีคุณแพมมองว่าครูที่ดีเนี่ยมีความแตกต่างจากครูที่ยอดเยี่ยมอย่างไรนะคะ I was asking about having raised a child now preparing for university and as a leader who values people development, what qualities do you think distinguish a good teacher from a great one?
So ขอตอบในฐานะสองจุดแล้วกันอันแรกก็คือมุมมองของผู้บริหารของดนตรีโรงเรียนดนตรียามาฮ่าซึ่งเรามีอยู่ 88 สาขาทั่วโลกอะค่ะ So in that sense, a good teacher can teach. We all know that. An exceptional teacher can actually see each individual student as they are. So basically, it's everybody wants to be seen. แล้วก็ everybody learns very differently. An exceptional teacher can actually identify how each student learns, because there's this big saying out there is that every child performs well, can perform well, if they are given the right environment to do so. And I truly believe that. If you set up a child for success, they can. There's so many differences with the way a girl learns and a boy learns. Like a boy just needs to run around wild. And if they're put in a room where they don't have that space and understanding that, it's very hard for them to sit there for a very <laughs> long amount of time compared to a woman, because they're just built very differently. So an exceptional teacher can identify a student's weakness and encourage them and make sure that no student is left behind. And that emotional skill set, I think, is extremely important. I think Kun Adam mentioned play. Play is very important. When you think of studying, it just puts this negative connotation that it's like, God damn it, I got to study. But how can an exceptional teacher turn it in the sense that this is play, it can be fun, and that's what I feel as an exceptional teacher. The other one that I wanted to mention is I actually grew up in I moved around every 4 years. When I was growing up, I grew up in Canada, I came back to Thailand, I went to boarding school, I moved around, and I was the same person, but in each environment, I was very different. So my biggest realization is it's not really the student, it's really the environment, whether they can encourage you as a student to perform well. And if I had stayed in that school in Thailand for those 4 years, I was going down because I wasn't being seen. So I know it's a very long-winded answer, but an exceptional teacher is somebody that allows a student to be seen as an individual for who they are. And if they are seen for their strengths and their weaknesses in which they need to be embraced, that student can perform no matter what. I'm sorry, ไม่ได้ตอบเป็นภาษาไทยเลย
Thank you so much. It's okay. I can translate that to you.
<laughs>
That's so touching. Okay.
I love my kids at the school with all these teachers, please.
Yeah. คุณแพมนะคะแชร์ว่า
<laughs> Highgate.
ในฐานะเป็นผู้บริหารโรงเรียนดนตรีเนี่ยนะคะก็มองว่าครูที่ดีคือสอนได้นะคะแต่ว่าครูที่ยอดเยี่ยมหรือว่า
Next year.
exceptional teacher เนี่ยเขาจะต้องเข้าใจแล้วก็เห็นถึงความแตกต่างของเด็กๆแต่ละคนเด็กคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยคุณแพมก็มองว่าทุกคนมีเส้นทางเป็นของตัวเองที่แตกต่างกันไปนะคะและครูที่ยอดเยี่ยมจะต้องเห็นจุดเด่นจุดด้อยและชอบมากเลยตรงที่บอกว่าจะไม่มีการทิ้งเด็กไว้ข้างหลังนะคะเพราะแล้วตรงนี้มันจะมีผลต่อจิตใจของเด็กมากแล้วก็ในฐานะที่ตัวเธอเองเป็นผู้ที่เดินทางเยอะมากสมัยเด็กเนี่ยก็มีการย้ายโรงเรียนย้ายประเทศอยู่บ่อยๆหลิงเองก็เป็นนะคะหลิงก็ย้ายไปย้ายมาอย่างเงี้ยเห็นด้วยเลยว่าบอกว่าเด็กเราเนี่ยเกิดการเรียนรู้มีวิถีชีวิตความคิดที่แตกต่างกันไปตาม environment หรือสภาพแวดล้อมของแต่ละที่นะคะดังนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดคือเราต้องเซตสภาพแวดล้อมที่ดีเอื้อประโยชน์ก่อให้เกิดประโยชน์ให้เด็กคนนั้นสามารถเรียนรู้แล้วก็เติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพเลยนะคะอันนั้นเราก็ได้มองมุมมองของความเป็นครูที่ดีกับยอดเยี่ยมมันแตกต่างยังไงนะคะมาถึงคุณพอลล่าบ้างนะคะนอกจากความสำเร็จแน่นอนคุณแม่ทุกคนก็อยากจะให้ลูกเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านวิชาการแล้วก็ทุกๆอย่างแล้วความมั่นใจแล้วก็ความสุขของเด็กๆเนี่ยก็สำคัญคุณพอลล่ามองว่าทั้งสองสิ่งเนี่ยมีผลต่อการเรียนรู้ของลูกๆอย่างไรบ้างนะคะ What is the relationship between a child's confidence and relative happiness and their academic achievement?
จริงๆแล้ว as a parent เป็น my utmost priority เลย เพราะว่า I feel like happy kids learn. If you're not happy มันแบบเขาไม่มีความสุขอะ So I feel like having your kids happy and having them เหมือนอยากที่จะเรียนรู้อะไรอะมันเป็นแบบ you can't ขออะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว So you have to be able to put them in an environment and actually, as you said, like to see them, to see if they're thriving somewhere or not thriving. คือการมองเขาเห็นแล้วก็ okay, this is good for you, this is อาจจะไปทางอื่นกันดีกว่า เราต้องสามารถยืดหยุ่นสำหรับเด็กทุกคนด้วย ตอนที่พลาอยู่อังกฤษลูกพลาอยู่สามโรงเรียนเลย เพราะทุกคนไม่เหมือนกัน So it was like me seeing them and like, this environment is really good for you now, but I think you need this a little bit more. You need a bit more structure today. คือการที่เรามองเห็นเขาเรารู้สึกว่า เพราะว่าสำหรับพลานะคือสำคัญมากแต่เหมือนมันทำให้เขามั่นใจด้วย ถ้าเขาอยู่ในถูกที่
นี่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องของความสุขคือพื้นฐานสำคัญที่สุด เพราะว่าเมื่อเด็กมีความสุขเนี่ยสุขภาพจิตเด็กเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปสู่การเรียนรู้ที่ไวกว่า แล้วเกิดการฝึกทักษะที่มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ คุณพอลล่าก็เห็นด้วยกับที่คุณแพมบอกคือเรื่องของสภาพแวดล้อมเนาะการที่เรามีลูก3คนแล้วเรารู้อะเราเห็นว่าลูกเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแล้วเราจัด environment ให้ตรงกับเขาเนี่ยพี่ว่าลูกมีความสุขที่สุดแล้วเพราะว่าคุณแม่เข้าใจเนาะแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่เข้าใจเขาด้วยนะคะ ประเด็นเรื่องความสมดุลในการเติบโตของเด็กๆก็สำคัญไม่แพ้กัน อันนี้อยากจะเรียนถามคุณแพมนะคะโลกปัจจุบันนี้ก็โอ้โหการแข่งขันมีสูงมาก โรงเรียนกับผู้ปกครองเนี่ยควรจะร่วมมือกันอย่างไร เพื่อให้เด็กเติบโตอย่างมั่นคง ยืดหยุ่น แล้วก็รับอนาคตพัฒนาทักษะความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีนะคะ Well, we have spoken a lot about the need of balance, but we live in a competitive world. How do you think schools and parents can work together to ensure children grow up stable, resilient, and prepared for the future while nurturing the characteristics that we know will help them to flourish relationally?
ความจริงมันก็คือโลกมัน competitive จริงๆ อันนี้ อันแรกก็คือเราต้องยอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้ แต่ในฐานะของ เป็นคุณแม่แพมเห็นด้วยมากเลยกับที่คุณพอลล่าบอกคือ kindness กับ compassion เนี่ยค่ะ มัน provide balance ให้กับเด็กทุกคน โรงเรียนสามารถที่จะ provide structure แล้วก็ knowledge แล้วก็ know how แต่แพมเห็นหลายหนมากก็คือ อาจจะ parents ที่อาจจะยุ่งเกินไป they outsource that to the schools, but จริงๆ it's like it's a triangle where the parents are just as important as the school and the kid itself. And I think an open communication, which is often quite rare in a lot of schools where they don't want to deal with the parents. <laughs> And so that triangle, I think, is extremely important, where there's an open communication between the parents, the feedback between the school and the teachers and the parents with the children are extremely important. And that triangle makes what we call like a balanced child, or we hope is a balanced child. Because like I mentioned before, every child has a different skill in how they can learn. Some are audio, some are visual, some may have Whatever, ADHD, there's so many things that don't allow a child to perform, but with that communication that's open, it allows for a child to perform the best they can. Because actually, the child that is trying their hardest is not the child that is performing the best. It's the child that's struggling the most in order to perform the best. And that effort, I feel, needs to be recognized. And without that open communication between all three parties, a lot of kids tend to be left behind. So that balance, I think, is extremely important through open communication.
So kindness and compassion is the key for the children's balance. ก็พูดถึงเรื่องของสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมในที่นี้ก็คือประกอบไปด้วยโรงเรียน ผู้ปกครอง แล้วก็เด็กนะคะโรงเรียนแน่นอนก็จะต้อง provide ในเรื่องของการศึกษาวิชาการ ในขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจเด็ก คุณพ่อคุณแม่เป็นเรื่องของ supporting เลย เป็นเรื่องของความรักแล้วก็ความเข้าใจ แล้วเด็กเองก็สามารถที่จะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็โรงเรียนได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องเป็น open communication สามเหลี่ยมนี้ถ้ามันสมดุลได้เนี่ย มันก็จะทำให้เด็กสามารถเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ กลับมาที่คุณแมทธิวนะคะ ในมุมของคุณพ่อและในมุมของโรงเรียนเองเนี่ย เราจะสามารถทำกิจกรรมนอกจออะไรได้บ้าง นี่ท่าทางจะกิจกรรมเยอะอยู่นะ 3 คนเนี่ยแชร์ให้ฟังได้ไหม
<laughs> รู้ยังไงพี่
แชร์ให้ฟังหน่อยว่าทำอะไรกันบ้างเด็กๆ
สายกิจกรรมก็เชื่อว่าโรงเรียนโอเคในเรื่องของ academic เขาก็พอที่จะทำให้ลูกเรามีได้ความรู้ได้สิ่งที่เขาควรจะได้รับในส่วนตรงนั้นในส่วนกิจกรรมผมว่าเป็นหน้าที่ของพ่อแม่แต่ละคนในยุคนี้นะฮะที่จะดึงลูกออกจาก screen time ไปอยู่กับสิ่งที่พวกเราโตมาแล้วเจอก็คือเรื่องของจะเป็นกีฬาจะเป็นดนตรีจะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่เกี่ยวกับธรรมชาติหรือว่า nature ต่างๆผมว่าตรงนี้ก็มีส่วนที่สำคัญพอๆกับการที่จะมีการเรียน academic ที่ดีด้วยนะฮะมันฟังดูแปลกๆนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าลูกผมนี่ลูกเราทุกคนที่อยู่ใน international school ค่อนข้างจะ spoil ก็คือใช้ชีวิตค่อนข้างจะง่ายแหละฮะเดี๋ยวก็มี nanny book เดี๋ยวก็มีคนขับรถไปส่งต่างๆเรียนมีการ take care แบบค่อนข้างจะดีดีเกินไปนิดหนึ่งมันไม่เหมือนชีวิตจริงที่จะต้องเจอกับ adversity ต้องเจอกับความยากลำบากด้วยเพราะฉะนั้นผมจะ make a point ว่า I purposely make my children basically walk around barefoot, in the dirt, in the grass, get dirty, and feel grounded once again. I feel that kids are they're spoiled these days. Everything is on a
Bubble.
Yeah, it's in a bubble. Yeah, they're sheltered from real life. So I want them to get in there, get dirty, and get back to nature. Especially us being from growing up in Australia and in Canada yourself, With all this nature that sometimes being in Bangkok City, which is a great place, you don't really feel, you don't get it. That's why I'm excited to hear about Highgate International School here, being in Chonburi, better weather, more trees for sure, lots of space, and the kids can, they can run around barefoot and be real kids again.
จริงเนาะอันนี้จริงมากเลยนะคะ When I asked what can parents and school do offline to ensure that their children engage healthy online, well, of course, คุณ Matt suggested that we should add activities such sports, arts, nature activities, and he admitted that, of course, his children, our children are spoiled. <laughs> We're in a bubble. ใช่ไหมคะ We're very in a bubble and พยายามนะคะที่จะเลี้ยงลูกนะคะให้มีความติดดินแล้วก็อยู่เคียงข้างกับธรรมชาติ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้รับฟังในเรื่องของความพิเศษของไฮเกตประเทศไทยที่จะอยู่ที่ชลบุรี ซึ่งทำให้เด็กเนี่ยได้อยู่กับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยกับสภาพการจราจร
จริงครับ
ในเมืองนะ จริงๆตรงนั้นว่าตรงนั้นก็แก้ปัญหาตรงนั้นไปได้เยอะ มีเวลาทำกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คงจะเห็นนะคะว่าคำว่า Future Ready Mind เนี่ยเป็น keyword ที่สำคัญในปัจจุบันในฐานะพ่อแม่ เราทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจค้นหาวิธีการเพื่อให้สิ่งเหล่านี้ถูกปลูกฝังให้กับลูกๆของเรานะคะ เพราะว่าเด็กที่มีคุณภาพแน่นอนก็จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และหมายถึงอนาคตที่มีคุณภาพของโลกใบนี้ ขอบคุณทั้ง 3 ท่านที่มาแชร์แนวคิดและประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง 3 ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอ